วันนี้เรามาไหว้หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ซึ่งเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวสมุทรปราการ และมาเดินตลาดร้อยปี บางพลี กันนะครับ
เราจะขึ้นเรือข้ามฟากไปนะครับ ไปตลาดร้อยปีของวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ ตรงนี้ <coughs> เรือก็จะเดินโค้งเคียงนิดนึง นะครับ จะไปจ่ายเงินฝั่งนู้นนะครับ
คนละ2 บาทจ้ะ
ค่าเรือคนละ2 บาทนะครับ วันนี้ตลาดก็ค่อนข้างเงียบๆนะครับ มี ร้านก๋วยเตี๋ยวขายอยู่ บางร้านก็ปิดก็มีร้านน้ำ มีร้านค้าขายน้ำนะครับเนี่ยขนม มีนวดแผนไทยด้วยนะครับ ก็จะมีให้อาหารปลา เรามาซื้ออาหารปลาให้ปลากันนะครับ
อ่า
นะครับ จะได้เป็นแถวอย่างนี้ เอาวันอันนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอหยิบเลย
ง่ายดีครับเนี่ยครับ กินหมดเลย แต่วันนี้ปลาเหมือนน้อยครับ โอเคหมดถังแล้วครับ20 บาท เอาถังไปคืนก่อนครับนี่ร้านค้าเปิดน้อยนะครับ เพราะเป็นวันธรรมดา ตรงนี้ เคยมีชุมชนเก่านะครับ แต่ไฟไหม้ไปครั้งก่อน ก็เลยมาเขาเลยมาจัดเป็นแบบนี้ไหมแบบใหม่ครับ
ทางมาวัดหลวงพ่อโตจะมี2ทางนะครับ หน้าวัดกับบิ๊กซีบางพลีนะครับ ผมเดินจากบิ๊กซีบางพลีมานะครับ จะเจอตลาดร้อยปีก่อน แล้วจะถึงวัดหลวงพ่อโต
เหรอ ตกลงทำได้หรือยัง ทำให้เก๋ทำส่ง แล้วกูก็มาโหลดแล้วกูมาทำใหม่มันก็ไม่ได้ว่ะ
ป้ายจะบอกทางไปนะครับ
เออ
ร้านข้าวหมูแดงนะตรงนี้ ที่มีของขายปะปาย ชุดไทย ร้านก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมนะครับตรงนี้ อ๋อดูครับกรอบรูป 60 บาท อ๋อ นี่ของเล่นโบราณครับตรงนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยว ปิ่นโต สมัยผมเด็กๆเลยนะครับอันนี้ นะครับของโบราณเยอะนะครับ
คนโบราณก็เยอะ
ครับ
มีกันทุกบ้านเลย
ศาลพระภูมิก็มีนะครับตรงนี้ ซึ้ง หม้อหวด โต๊ะหมู่บูชา ถ้าคนจะซื้อของทำครัวนี่อยู่ที่นี่ครบครันเลยนะครับ ขนมโบราณ กะปิก็มีนะครับ
ตลาดบางพลีสร้างปีพ.ศ. 2400 จนถึงปัจจุบันนี้100 กว่าปีแล้ว
ปลาสลิดเพียบเลยครับเนี่ย
ผมขอซื้อดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปไหว้หลวงพ่อโตก่อนนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญเข้ามานะครับเชิญเข้ามาณจุดนี้นะครับเชิญได้เลยครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญท่านเข้ามาณจุดนี้ เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตร
ไหว้หลวงพ่อโตด้านนอกเสร็จเราก็ไปแปะทองหลวงพ่อโตด้านในโบสถ์กัน
ที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวันตก
หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในเราสามารถแปะทององค์จริงได้เลย ไม่เหมือน หลวงพ่อองค์อื่นซึ่งไม่สามารถแปะทอง องค์จริงได้
เชิญครับเชิญ
ปาฏิหาริย์หลวงพ่อโตเนื้อนิ่มมี2ครั้งนะครับ ในปีพ.ศ. 2520 กับปีพ.ศ. 2523 ซึ่งเนื้อนิ่มเหมือนคนจริงๆ ซึ่งฮือฮาเป็นข่าวดังมากในสมัยนั้น ออกจากโบสถ์หลวงพ่อโตเราก็ไปไหว้รอยพุทธบาทจำลองที่หน้าอุโบสถเก่าของหลวงพ่อโตครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชา
แล้วก็เข้าไปไหว้พระในอุโบสถเก่า ที่หลวงพ่อโตเคยอยู่ก่อนจะย้ายมาอุโบสถใหม่ครับ
เข้ามาณจุดนี้นะครับเชิญได้เลยครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญท่านเข้ามาณจุดนี้
ท่านผู้ชมที่สนใจจะบูชาหลวงพ่อโตรูปหล่อ หรือหลวงพ่อโตเหรียญ มาบูชากับวัดโดยตรงได้เลยนะครับณจุดตรงนี้จะมีพระบูชาให้ ท่านผู้ชมเลือกมากมายเลยนะครับ แล้วเรามาไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระราหูองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันต่อนะครับอยู่ตรง หน้าอุโบสถ จุดตรงนี้คือน้ำมนต์หลวงพ่อโตเราสามารถตักใส่ขวดกลับบ้านได้ด้วย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชา
ไปกันต่อห้องน้ำไฮเทคติดแอร์ของทางวัดบางพลีใหญ่ในจะอยู่ด้านข้างอุโบสถหลวงพ่อโตนะครับ
วันอาทิตย์กำลังวันเกิด
ห้องน้ำไฮเทคของวัดบางพลีใหญ่ใน ค่อนข้างสวยงามมากนะครับประดับดอกไม้เต็มไปหมดเลย และติดแอร์ เย็นมากเลยนะครับเป็นห้องน้ำห้องหนึ่งที่ว่ามีคนถ่ายรูปกันเยอะมาก สังเกตจากดอกไม้ครับดอกไม้สีสันสวยงามมากเลยนะครับ
เข้ามาณจุดนี้นะครับเชิญได้เลยครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญท่านเข้ามาณจุดนี้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันเกิดตามกำลังวันของท่าน ท่านที่เกิดวัน
เราเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับขอจบคลิปตรงนี้นะครับสวัสดีครับขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ปลอดภัย ทำงานค้าสิ่งใดขอให้มี ดีตลอดนะครับ